สวัสดีครับ พี่ชื่อบิวนะครับ อยู่คณะครุศาสตร์ สาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิชาเอกชีววิทยาชั้นปีที่ 2 นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเรื่องพันธุศาสตร์ประชากร โดยพันธุศาสตร์ประชากรเนี่ยคือการศึกษาเกี่ยวกับการกระจายของความถี่แอลลีลภายในกลุ่มประชากร และคำว่าประชากรก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ที่เป็นสปีชีส์เดียวกันที่อาศัยอยู่ในสถานที่และเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ประชากรมนุษย์ในประเทศไทยจำนวน 70 ล้านคนเมื่อปีพุทธศักราช 2566 จะเห็นว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดเดียวกันก็คือมนุษย์ สถานที่เดียวกันก็คือประเทศไทยและในเวลาเดียวกัน คือปี 2566 จำเป็นต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง 3 อย่าง จึงจะเรียกว่าเป็นกลุ่มประชากรนะครับ ต่อมาเป็นความหมายของแอลลีล แอลลีลคืออะไร แอลลีลก็คือหน่วยของยีน ซึ่งจะอยู่เป็นคู่บนตำแหน่งหรือโลคัสเดียวกันบนโฮโมโลกัสโครโมโซม หรือว่าเป็นโครโมโซมคู่เหมือนของสิ่งมีชีวิตที่เป็นดิพลอยด์มักเขียนอยู่ในรูปภาษาอังกฤษตัวเดียว อย่างเช่น R ใหญ่ก็จะเป็นแอลลีลเด่น R เล็กก็จะเป็นแอลลีลด้อย เป็นต้นนะครับ ต่อมาคำว่ายีนพูล ยีนพูลก็คือยีนหรือแอลลีลที่เราพบทั้งหมดในกลุ่มประชากรที่ต้องการศึกษา อย่างเช่น ประชากรดอกไม้ชนิดหนึ่งมีแอลลีล R ใหญ่ ควบคุมลักษณะดอกสีแดงของดอกไม้และ R เล็กควบคุมลักษณะดอกสีขาวของดอกไม้ ซึ่งจำนวน R ใหญ่และ R เล็กทั้งหมดก็จะเป็นยีนพูลของเรานะครับ ต่อมาคำว่า จีโนไทป์ จีโนไทป์ก็คือการเข้าคู่กันของแอลลีลอาจจะแบ่งเป็น 3 อย่างเนาะ 3 อย่างก็คือ homozygous dominant หรือพันธุ์เด่น คือการเข้าคู่กันของแอลลีลเด่น 2 ตัวก็คือ R ใหญ่และ R ใหญ่เป็นต้น โดย homo เนี่ยแปลว่าเหมือนเนาะ ก็คือการเข้าคู่กันของแอลลีลที่เหมือนกัน ต่อมาก็คือ homozygous recessive หรือพันธุ์ด้อย คือการเข้าคู่กันของแอลลีลด้อย 2 ตัว ยกตัวอย่างเช่น R เล็ก R เล็ก ต่อมา heterozygous นะครับ โดย hetero เนี่ยแปลว่าต่าง heterozygous ก็คือการเข้าคู่กันของแอลลีลที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น R ใหญ่และ R เล็ก ต่อมานะครับ เราจะเข้าสู่ part ของการคำนวณความถี่แอลลีลและความถี่ของจีโนไทป์โดยก่อนจะเริ่มการคำนวณเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าเราหา 2 ตัวนี้ไปทำไม โดยการหาความถี่ของแอลลีนและความถี่ของจีโนไทป์เนี่ยจะทำให้เราทราบว่า แอลลีนชนิดนี้หรือจีโนไทป์ชนิดนั้นเนี่ย สามารถพบได้บ่อยแค่ไหนในกลุ่มประชากรที่เราต้องการศึกษา โดยยิ่งมีความถี่มาก โอกาสที่จะพบแอลลีนหรือ จีโนไทป์ชนิดนั้นเนี่ย จะมีมาก มาดู ลืมพูดถึงสูตรไป โดยความถี่แอลลีนเนี่ยหาได้โดย ใช้จำนวนแอลลีนที่เราต้องการศึกษาส่วนด้วยจำนวนแอลลีนทั้งหมดในยีนพูล และความถี่จีโนไทป์หาได้จากจำนวนสมาชิกที่มีจีโนไทป์ที่เราต้องการศึกษาส่วนด้วยจำนวนสมาชิกทั้งหมดในประชากร มาดูตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างข้อแรกนะครับ บอกว่าประชากรไม้ดอกชนิดหนึ่งมีจำนวน 1,000 ต้น โดยมีดอกสีขาว 40 ต้น และดอกสีแดง 960 ต้น โดยดอกสีแดงเนี่ย มีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R ใหญ่จำนวน 640 ต้น และ R ใหญ่ R เล็กจำนวน 320 ต้น โจทย์ให้หาความถี่ของแอลลีน R ใหญ่และ R เล็ก และความถี่ของ จีโนไทป์ทั้งหมด เรามาหาความถี่ของแอลลีน R ใหญ่กันนะครับ โดยน้องๆสามารถกลับขึ้นไปดูสูตรข้างบนได้เนาะ ความถี่แอลลีนเท่ากับจำนวนแอลลีนที่เราต้องการศึกษาส่วนด้วยจำนวนแอลลีนทั้งหมดในยีนพูล ถ้าเป็นแอลลีน R ใหญ่ก็คือจำนวน R ใหญ่ที่เรา จำนวน R ใหญ่ทั้งหมดที่เราพบส่วนด้วยจำนวนแอลลีนทั้งหมดในยีนพูล โดยแอลลีนทั้งหมดในยีนพูลเนี่ยหาได้จาก ดอกไม้ 1,000 ต้นเนาะ ซึ่ง 1 ต้นเนี่ยมีอยู่ 2 แอลลีน ยีนพูลของเราก็คือ 1,000 คูณ 2 นั่นเองเท่ากับ 2,000 แอลลีน และจำนวน R ใหญ่เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขากำหนดมาเนาะว่ามีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R ใหญ่จำนวน 640 ต้น ซึ่งมี R ใหญ่ 2 ตัว เราก็เลยเอา 640 คูณกับ 2 นอกจากนี้ยังมีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R เล็กเนาะอีก 320 ต้น ซึ่งมี R ใหญ่อยู่ตัวเดียว ก็เลยเอา 320 มาบวกได้เลย เมื่อคำนวณออกมาจะได้ 1,600 ส่วนด้วย 2,000 เนาะ เท่ากับ 0.8 นี่ก็คือความถี่แอลลีนของ R ใหญ่นะครับ ส่วนความถี่แอลลีน R เล็กเนี่ยก็หาคล้ายๆกันเลย ก็คือ จำนวน R เล็ก ที่เราพบทั้งหมดส่วนด้วยจำนวนแอลลีนทั้งหมดก็คือ 2,000 โดย R เล็กเนี่ยจะเห็นว่ามี R เล็ก R เล็กจำนวน 40 ต้นเนาะ เราเอา 40 มาคูณ 2 บวกกับ R ใหญ่ R เล็กซึ่งมี R เล็ก 1 ตัวเอา 320 มาบวกได้เลย เมื่อคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ค่าเท่ากับ 0.2 นะครับ ต่อมาเรามาหาความถี่จีโนไทป์แบบ I ใหญ่ I ใหญ่ กันดีกว่า น้องคนไหนที่ยังจำสูตรไม่ได้สามารถกลับไปดูสูตรข้างบนได้นะครับ ก็คือความถี่จีโนไทป์เนี่ยเท่ากับจำนวนสมาชิกที่มีจีโนไทป์แต่ละแบบ ที่ต้องการศึกษาส่วนด้วยจำนวนสมาชิกทั้งหมด โดยโจทย์ข้อนี้กำหนดมาว่ามีจีโนไทป์แบบ R ใหญ่ R ใหญ่เนี่ยจำนวน 640 ต้น เราก็เลยเอา 640 มา ซึ่งโจทย์กำหนดไว้แล้วว่ามีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 1,000 จะได้เป็น 640 ส่วน 1,000 เท่ากับ 0.64 ส่วน I ใหญ่ R เล็กก็จะเป็น 320 ส่วนด้วย 1,000 จะเท่ากับ 0.32 R เล็ก R เล็กก็จะเท่ากับ 0 เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับ 40 ส่วนด้วย 1,000 จะเท่ากับ 0.4 จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการหาความถี่แอลลีลและความถี่จีโนไทป์นะครับ